สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาทำคลิปวิธีการถอน Bitcoin ถอน Ethereum ไปกระดานอื่นนะฮะ แล้วก็การฝาก Bitcoin กับ Ethereum หรือว่าเหรียญต่างๆนะฮะ เข้ามาที่กระดาน Bitkub นะครับ สมมุติว่าในกรณีที่เราต้องการส่ง Bitcoin ไปยัง Exchange อื่น หรือว่ากระเป๋าอื่นนะฮะ ส่ง Bitcoin ไปยัง Binance อย่างเงี้ยครับ เราก็ทำการล็อกอิน Bitkub แล้วก็ล็อกอิน Binance นะฮะ หลังจากนั้นครับใน Bitkub เราเข้ามาที่กระเป๋าเงินของฉันครับผมกระเป๋าเงินของฉัน แล้วก็อันนี้จะเป็นจำนวนเงินที่เราสามารถส่งได้นะฮะ ถ้ามันมีออเดอร์ค้างอยู่เราต้องไปกดยกเลิกก่อนนะครับ สมมุติว่าไปที่คำว่าเทรดอย่างเงี้ยฮะ ถ้ามันมีออเดอร์ค้างอยู่ครับออเดอร์ที่เราตั้งซื้อตั้งขายทิ้งไว้อยู่ฮะ เราต้องไปยกเลิกก่อนนะฮะ เนี่ยฮะ พอมาหน้าซื้อขาย Bitcoin เนาะ เข้ามาที่ตลาดปุ๊บ แล้วเข้ามาที่ ตลาด แล้วก็เข้ามาที่ Bitcoin เนาะ คือเราต้องการส่ง Bitcoin ไปที่ Binance อะแต่ว่าถ้าเรายังตั้งออเดอร์ซื้อออเดอร์ขายทิ้งไว้อะมันจะไม่สามารถส่ง Bitcoin จำนวนนั้นอะไอ้ Bitcoin จำนวนเนี้ยที่เราต้องการส่งไปบน Binance อะมันจะไม่สามารถส่งได้ครับ เพราะว่ามันอยู่ในออเดอร์ เราต้องมากดยกเลิกออเดอร์ก่อนครับผม กดยกเลิกออเดอร์ก่อน พอกดยกเลิกออเดอร์เสร็จแล้วอะ ผมขอใช้ภาษาอังกฤษแล้วกัน ตรงนี้มันเปลี่ยนภาษาได้นะครับตรงนี้เปลี่ยนภาษาได้นะผมจะใช้ภาษาอังกฤษ พอยกเลิกออเดอร์เสร็จแล้วอะ มันจะมาอยู่ใน available ครับผมซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ย มันจะสามารถเอาไปส่งไปที่อื่นได้ครับ ตอนนี้มันอยู่ใน in order จะเห็นคำว่า in order ไหมครับ นี่ฮะ in order มันจะมีอยู่ใน ตอนนี้คือมันอยู่ใน order คำสั่งซื้อคำสั่งขายเห็นไหม อันนี้มันจะบอกว่าใน balance ทั้งหมดมีอยู่เท่าไหร่ ใน balance นั้นในกระเป๋าแบบภาพรวมอะทั้งหมดมีเท่าไหร่ ตรงนี้มันจะบอกว่าในกระเป๋าจริงๆอะที่สามารถฝากถอนได้มีเท่าไหร่ ส่วนตรงนี้คือ in order อยู่ในคำสั่งซื้อคำสั่งขาย เดี๋ยวผมไปยกเลิกออเดอร์ก่อนแล้วกัน ผมก็จะทำการไปที่ market ก็คือตลาด อันนี้ผมขอใช้เป็นภาษาอังกฤษนะ หลังจากนั้นนะฮะ ผมจะเลื่อนลงมาเนาะ แล้วก็ติ๊กเฉพาะ BTC เพราะว่าตั้งออเดอร์ไว้เยอะ ติ๊กเฉพาะ BTC หลังจากนั้นนะฮะ นี่ครับ Bitcoin ที่ผมตั้งออเดอร์ไว้ ผมก็จะกด cancel นะฮะ คำสั่งขาย ตั้งขายทิ้งไว้ที่ 3 ล้านบาทเนาะ มันยังไม่ขึ้นไปแตะเลย โอเค ยกเลิก หลังจากนั้นครับ ก็กลับไปที่ กระเป๋าของฉัน กลับไปที่ My Wallet นี่ครับ ตอนนี้เนาะจากอยู่ใน in order ก็จะมาอยู่ใน available แล้ว ทีเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะสามารถถอนไปที่ไหนก็ได้ครับผมก็คือมันไม่อยู่ใน order แล้ว บางคนบอกเอ้ยแอดกดถอนแล้วทำไมเงินมันหายไม่มีเงิน ก็ต้องไปเช็คออเดอร์ก่อนครับเผื่อมันไปกองอยู่ในออเดอร์ครับผม เสร็จแล้วทีนี้ก็ทำการกดไปที่คำว่า withdraw ครับผมตรงนี้เนาะปุ่มสีแดงเนาะของ Bitcoin withdraw คือถอนเงินเนาะนี่เนาะ ครับกดเข้าไปฮะ ก็จะทำการส่งไป Binance เนาะหลังจากนั้นครับผม Binance เราก็ไปที่ My Wallet ครับไปที่ Wallet เนาะ หลังจากนั้นครับผมไปที่ Fiat and Spot ครับผมFiat and Spot มันจะเป็น Deposit กับ Withdraw นะ Withdraw เนี่ย หลังจากนั้นเนาะใน Binance เราก็ต้องมาเอาเลขกระเป๋าก่อน มันก็นี่ครับ อันนี้ก็เข้ามาใน Spot แล้วเนาะของ Binance มาที่ Wallet มาที่ Spot แล้ว หลังจากนั้นก็ไปที่ Bitcoin ครับ ไปที่ BTC เนาะ แล้วก็กดไปที่ Deposit ตรงนี้ผม บน Binance เนาะ ถ้าเป็นบน Bitkub Bitkub เป็นต้นทาง Bitkub เป็นต้นทางส่งไป Binance ซึ่งเป็นปลายทาง Binance จะต้องเป็น Deposit ส่วนก็คือการฝาก ส่วน Bitkub จะต้องเป็น Withdraw ก็คือการถอน ถอนจาก Bitkub ไป Deposit Withdraw จาก Bitkub ไป Deposit ที่ Binance ก็คือถอนจาก Bitkub ไปฝากที่ Binance Binance ก็เข้า Deposit เป็น Bitcoin เราจะถอน Bitcoin มาก็ต้องเข้าสกุลเงิน Bitcoin ก็กด Deposit ไป หลังจากนั้นฮะ ตรงเนี้ยมันจะเป็น Network มันเป็นบล็อกเชนอะว่าจะเอาเป็นอะไร เป็น มีของ Ethereum ด้วยเหรอวะ ERC 20มี หรือเป็น Bitcoin ธรรมดา ซึ่งค่าธรรมเนียมมันก็จะแตกต่างกันไปฮะความเร็วความช้า ก็แล้วแต่ว่าจะใช้บล็อกเชนไหนครับผม เดี๋ยวผมต้องลองดูแบบว่า Bitkub เขารองรับอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็น BTC เลือกเป็น BTC ส่วนNetwork จะใช้เป็นอันไหนบล็อกเชนอันไหนเดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้ View Pay Transfer อันนี้เป็นค่าธรรมเนียม Address อันไหนดีสุดเนาะผมจำไม่ได้แล้ว ถ้าเป็น Bitcoin ธรรมดาล่ะ มันก็จะเป็นอันนี้ ขั้น ถ้าเลือกเป็น Bitcoin ธรรมดา ไม่รู้มันเร็วเท่าไหร่ แต่ก็อันนี้จะเป็น ฝากขั้นต่ำเท่านี้ แต่ถ้าเป็น ERC 20ล่ะ12บล็อกเหรอ หรืออะไรว่า12บล็อกเหรอ confirm เหรอ เดี๋ยวนะ ถ้าเป็น SegWit อะ address อย่างไหนไวสุดวะเนี่ย อันนี้แต่ถ้าเลือกเป็น Binance Chain ที่มันต้อง มีแท็กมีโม่ด้วย ผมไม่ค่อยได้ใช้ Binance นานละ อันนี้จำนวน อ่ะ you will get โอเค ทีนี้งั้นผมจะใช้เป็น ของ Bitcoin แล้วกันนะ ผมจะใช้เป็น Network ของ Bitcoin แล้วกัน ก็จะเป็น Bitcoin เนาะ เป็น Bitcoin แล้วกัน ถ้าใครทราบเนาะว่าอันไหนมันถูกกว่ากัน แล้วก็ ไวกว่ากันก็มาแจ้งผมด้วยแล้วกันเนาะ แต่สำหรับ Bitkub ค่าธรรมเนียมมันเก็บเท่านี้อยู่แล้วBitkub มันเก็บค่าธรรมเนียมเท่านี้อยู่แล้ว ทีนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเลขกระเป๋าเนาะ เราก็ได้แล้วว่าสกุลเป็น BTC แล้วก็ Network Blockchain เป็น Bitcoin เนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเลขกระเป๋าครับผมเลขกระเป๋า ฝากขั้นต่ำเท่านี้ครับ ผมก็จะทำการ Copy เลขกระเป๋าตรงนี้ไปเลขกระเป๋าเนาะ อันนี้คือปลายทางบน Binance เนี่ย ก็ Copy ไปกด Copy หลังจากนั้นครับก็มาใส่ตรงนี้ นี่ฮะ เอาเลขกระเป๋ามาใส่ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจำนวนครับผมจำนวน ก็คือ เมื่อเราส่งอ่ะ อันนี้คือถอนขั้นต่ำครับ ถอนขั้นต่ำเท่านี้ อันนี้คือจำนวนที่ผมมี แล้วก็ผมจะส่งไปทั้งหมดเท่านี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นค่าธรรมเนียมครับผม ค่าธรรมเนียมที่ต้องเสียในการค่าบริการ แล้วก็เงินจะเข้าจริงๆเท่านี้ครับ อันนี้จะเป็นเงินที่เข้าจริงๆเท่านี้ อันนี้ก็จะเป็นเลขกระเป๋าที่ผมเอามาเลขกระเป๋าปลายทาง ก็จะเป็นเลขนี้เลย หลังจากนั้นครับ ก็ทำการกด withdraw ครับผมการถอนกด withdraw ไป พอส่งปุ๊บ Bitcoin ก็จะมาที่ Binance เลย เราก็อย่าลืมไปเปิดเมลครับ เปิดเมลที่ใช้สมัคร Bitkub อะฮะ แล้วกดยืนยันในเมลด้วย มันจะถามว่าจะส่งจริงๆใช่ไหม มันจะมีจดหมายส่งมาเลยจาก Bitkub อ่ะ คุณก็เปิดเมลเข้าไปแล้วกดว่าโอเคส่งจริงๆ หลังจากที่กดปุ่มนี้นะ หลังจากที่กดปุ่มนี้ไปแล้วอ่ะ แล้วหลังจากนั้นก็มาเช็คใน wallet แล้วก็ Fiat and Spot ตรงนี้ แล้วทีเนี้ย Bitcoin มันก็จะมาอยู่นี่ครับในภาพรวมเนาะ ใน Binance ก็เหมือนกันครับ available ตรงนี้เนี่ยมันจะสามารถโยกย้ายฝากถอนเงินได้ส่วนถ้ามันอยู่ใน in order ต้องไปยกเลิก order ก่อนมันเป็น order คำสั่งซื้อคำสั่งขายครับผม ที่เราตั้งทิ้งไว้ ถ้าจะส่งฝากถอนต้องไปยกเลิกใน in order นี้ก่อนอันนี้ total มันจะเป็นภาพรวมมองภาพรวมว่าเรามีเหรียญอยู่ตรงไหนบ้างอะไรบ้าง ก็นี่ฮะพอกดถอนเสร็จเงินก็จะเข้ามาอยู่ในนี้ฮะก็จะเป็นเสร็จสิ้นสมบูรณ์การ สั่งถอนเงินจาก Bitkub ครับผมการถอนเงินจาก Bitkub แล้วทีนี้ในกรณีเดียวกัน สมมุติว่าจะฝาก Bitcoin เข้ามาใน Bitkub ล่ะก็ให้ไปที่My Wallet ครับผมMy Wallet เนาะ หลังจากนั้นนะฮะ ก็กดไปที่คำว่า Deposit ครับผมDeposit นี่ฮะมันก็จะมีเลขกระเป๋าให้มา นี่ครับ มันจะมีเลขกระเป๋าให้มา เราก็ Copy เลขกระเป๋าตรงนี้ไปให้เขาครับผมมา เราก็ Copy เลขกระเป๋าตรงนี้ไปครับไปให้เขาสมมุติจะมีคนส่ง Bitcoin มาให้เรา เราก็ไปที่ Bitkub เนาะไปที่ My Wallet แล้วก็ ไปที่ My Wallet ไปที่ Deposit Deposit ต้องเป็น Bitcoin ด้วยนะ Bitcoin แล้วก็ Deposit ตรงนี้ หลังจากนั้นก็ Copy เลขกระเป๋าตรงนี้ไปให้เขาครับ แล้วในกรณีของ Ethereum ล่ะก็เหมือนกันฮะEthereum เนี่ย สมมุติจะมีคนฝาก ETH มาให้เราเนาะ Ethereum เนี่ย เราก็ไปที่ Deposit ครับผมไปที่ Deposit แล้วหลังจากนั้นฮะเราก็ Copy เลขตรงนี้ไปให้เขาซึ่งเหรียญบางเหรียญน่ะมันมีแท็กมันมี memo ไว้นะ memo มีอะไรนั่นนะอย่างเช่น Ripple หรือเปล่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อน นี่ไง ใช่ด้วย สมมติเหรียญบางเหรียญน่ะถ้าสมมติเขาจะฝากเหรียญ Ripple เนี่ยหรือ XRP มาให้เนี่ย มันจะมีแท็กมันจะมี memo อะไรพวกนี้นะเนี่ยอย่างเช่น Ripple XRP อย่างเงี้ย นี่ครับ Ripple XRP เนาะสมมุติจะมีคนฝากมาให้เราเนาะเราก็ไปที่ My Wallet ครับผม แล้วหลังจากนั้นนะฮะไปที่ Ripple แล้วกดที่คำว่า Deposit ก็คือฝากเนาะ ติ๊กถูก I have เข้าใจตรงนี้มันจะเป็นเลข address เป็นเลข address เราต้องส่งเลขกระเป๋าให้เขาแล้วหลังจากนั้นเราต้องส่งเลขแท็กให้เขาด้วยเนี่ย deposit tag เนี่ยอันนี้จะเป็นเลขแท็กเราต้องส่งให้เขา คือ Ripple นอกจากต้องส่งเลขกระเป๋าให้เขาแล้วต้องส่งเลขแท็กให้เขาด้วยไอ้เลขแท็กตรงเนี้ยเราต้องส่งให้เขาด้วย โอเคเนาะ แล้วก็จะมีของ Cardano หรือเปล่าที่ว่า Cardano ด้วยมั้งที่ว่ามันมี memo ใช่ป่ะผมจำไม่ได้ละ ถ้า deposit ไม่ใช่ เหรียญไหนว่าผมเห็น BNB หรือเปล่า memo ของมันอะ deposit ใช่ใช่นี่ไง นี่ครับ ในกรณีของ Binance นะฮะ BNB เนาะไปที่ My Wallet นะครับ แล้วหลังจากนั้นไปที่ My Wallet ปุ๊บ ไปที่ My Wallet แล้วก็เลือก BNB นะฮะ แล้วกดไปที่คำว่า Deposit พอกดที่ Deposit ปุ๊บ กดติ๊กถูก I have โอเค แล้วทีนี้อันเนี้ยมันจะคือเลขกระเป๋าที่เราต้องส่งให้เขาสมมุติเขาจะส่งเหรียญ BNB หรือเหรียญ Binance มาให้เรานะฮะ สกุล Binance เนี่ย เราต้องส่งเลขกระเป๋าให้เขา แล้วก็ส่ง memo ฮะ memo เลข memo ให้เขาด้วย เห็นไหม มันจะต่างจาก Bitcoin และ Ethereum ตรงที่ว่ามันจะมีแท็ก แท็กเลขแท็ก deposit เนาะ เลขแท็ก แล้วก็มี บางตัวอย่าง Binance อย่างเงี้ย มันเป็นเลข memo ที่เราต้องส่งให้เขาให้ถูกต้อง ต้องส่งให้ทั้งสองอย่างฮะ อันบนกับอันนี้ฮะ แต่ Bitcoin ส่งแค่เลขกระเป๋าจบแค่นั้นฮะ สมมุติผมจะถอน BNB สมมุตินะ อีกหนึ่งตัวอย่างแล้วกันเนาะ สมมุติผมจะถอน BNB Binance เนี่ย จาก Bitkub เนี่ย 33 ตัวเนี่ย ไปที่ Spot เนี่ย ผมก็ต้องอันดับแรกเลยเนาะ เราเห็นแล้วว่ามันไม่มีในออเดอร์ ก็ไม่ต้องไปยกเลิก นี่เห็นไหม เนี่ย ถ้ามันมีอยู่ในออเดอร์ เราต้องไปยกเลิกก่อนนะ ไปยกเลิกก่อน ไม่งั้นมันถอนไม่ได้ ก็ไปที่นี่ก็ได้ ไปที่เทรดตรงนี้เนี่ย เทรดหลัง Binance เนี่ย พอไปที่เทรดปุ๊บ เราก็เลื่อนลงมา แล้วก็ติ๊กตรงนี้ BNB เท่านั้น มันจะไม่มีออเดอร์ ถ้ามีออเดอร์ให้กด cancel ก่อน ให้กด cancel ไปก่อน เพราะไม่งั้นบางคนงงว่า เอ้าทำไมถอนไม่ได้ไง ไม่มี มันอยู่ในออเดอร์อยู่ มันค้างในออเดอร์อยู่ หลังจากนั้นฮะ มันก็จะย้ายจากออเดอร์ตรงนี้ มาอยู่ตรงนี้ ก็สามารถถอนไปที่อื่นได้ละ ก็กดไปที่คำว่า withdraw ตรงนี้ฮะ หลัง Binance เนาะ หลัง BNB พอกดเข้าไปปุ๊บ คลิก I have กดโอเค หลังจากนั้นฮะ เราก็ไปที่ Binance ครับผม ไปที่ของ Binance นี่ก็ต้องไปที่ Wallet แล้วไปที่ Fiat and Spot Deposit and Withdraw เนาะ หลังจากนั้นครับ ก็ เดี๋ยว ช่อง search ไปไหนวะ มันเป็นภาษาไทย นี่เจอแล้ว ก็จะเป็นเหรียญ BNB ธรรมดาครับผม ผมก็จะกดไปที่คำว่า deposit นะฮะ กดไปที่คำว่า deposit ปึ๊บ นี่ฮะ network เนี่ย พอมันถาม network เราต้องไปเทียบก่อน BNB อันนี้มันไม่มีให้เลือกเลยนะ อันนี้จำนวนปึ๊บ ถอนอันนี้ เอาเป็น BNB Binance Smart Chain Binance เอาเป็น Binance Smart Chain ก็ได้ Binance Smart Chain อันนี้มันต้องมี Memo ถ้ามี Memo มันต้องเป็น อันนี้แหละ ต้องเป็นอันนี้ดิ เนี่ยครับ มันต้องเป็น Binance Smart Chain แบบ BEP เนี่ย BEP 2เนี่ย เพราะว่ามันต้องมี Memo ด้วย เพราะว่าในส่วนของ Bitkub เนี่ย มันจะให้ใส่เลข Memo แล้วก็ในส่วนของ Binance BNB ตรงนี้เนี่ย มันจะมี Memo ให้เอาไปใส่นี่ มันจะมีเลข Memo ให้ ต้องเลือกเป็นอันนี้แหละ นี่ครับ ต้องเลือกเป็นอันนี้ครับ เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะ Copy ตรงนี้ไป Copy เลขกระเป๋าไปให้ Bitkub เนาะ Copy ไป เอามาใส่ตรงนี้ แล้วก็ Copy เลข Memo ตรงนี้ไปด้วย แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ครับผม แล้วหลังจากนั้นฮะ ก็ใส่จำนวนไปเนาะ ซึ่งจะโดนค่าธรรมเนียมทั้งหมดเท่านี้ครับ แล้วก็กด withdraw ครับผม หลังจากนั้นฮะ ก็ไปกดยืนยันในเมลได้เลยครับ ประมาณนั้น ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการถอน BNB ไป Binance ครับผม ซึ่งเราทำแบบเดียวกันนะฮะ ถ้าสมมุติในการฝาก BNB จากที่อื่น มาเข้า Bitkub เนี่ย เราก็ต้องไปที่คำว่า Deposit ครับผม แล้วก็เอาแค่เลขบนกับเลข Memo ตรงนี้ฮะ ไปให้เขาแค่นั้นนะฮะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการฝากถอนครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆ หลายๆคนคงจะเข้าใจนะฮะ การฝากการถอนการเทรดก็คือซื้อขายในกระดานนี้ ฝากถอนก็คือโอนไปที่อื่น โอนไปกระดานอื่นว่างั้นเถอะ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ตัดแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับ ขอบคุณมากครับ